การในยูเครน ต้องยอมรับว่าเกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจและเราได้เห็นสิ่งหนึ่งที่ตามมาฮะซึ่งมีหลักของมันคือสงครามไวรัส สงครามทางการค้า สงครามอาวุธ และสงครามพลังงาน สงครามทางการค้าเราคงเห็นเรื่องของการกีดกันทางการค้านะออสเตรเลียก็มีการที่จะถอด กล้องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีน อ้างเรื่องของความมั่นคงนะครับสงครามอาวุธ ตอนนี้เราก็เห็นว่าฝั่งสหภาพยุโรปสนับสนุนให้ยูเครนรบกับรัสเซีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริการัสเซียและก็จีนรวมทั้งสภาวะเศรษฐกิจกำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามอง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันทองขึ้น3วันติดต่อกันเหตุดอลลาร์อ่อนค่านะครับหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับลงหลังไบเดนแถลง นโยบายประจำปี ราคาน้ำมันและราคาทองคำขยับขึ้น3วันติดต่อกันนะครับนักลงทุนรู้สึกเบาใจมากขึ้นหลังจากที่ประธานเฟดคลายความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตส่วนวอลล์สตรีทปิดลบนะครับ ตลาด พินิจพิเคราะห์คำแถลงนโยบายประจำปีของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ในขณะที่หิว โหยและเหน็บหนาวนะครับประธานาธิบดีตุรกีก็ยอมรับบกพร่องช่วยผู้ประสบภัยยอดตายแผ่นไหวพุ่ง 1.2 หมื่นคน ประธานาธิบดีเจเลป ตายิป แอร์โดอันของตุรกีนะครับยอมรับมีข้อบกพร่องต่างๆมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลในแนวทางตอบสนอง ต่อเหตุแผ่นดินไหว ครั้งเลวร้ายที่มีผู้เสียชีวิตล่าสุดทั้งในตุรกีและซีเรียพุ่งเป็น 12,000 รายเข้าไปแล้ว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะก็เป็นทารกแรกเกิดฮะที่พบคาศพแม่ นะครับเหลือตัวคนเดียวนะครับพ่อและก็พี่ ตายหมดนะ ในบ้านแผ่นดินไหวที่ตุรกีแล้วก็ซีเรีย นะครับร่างไร้วิญญาณรายแรกนะครับโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีรายแล้วรายเล่าโผล่ขึ้นเรื่อยๆ ถูกกอบกู้ออกจากซากปรักหักพังของอาคารสูงหลายพันแห่งที่ถล่มลงมาพักยับเยินคาพื้นที่นะครับ พระสุธาในมหาวิบัติแผ่นดินไหวที่ตุรกีต่อเนื่องถึงซีเรียและกล้าชีวิตมนุษย์ไม่น้อยกว่า 8,754 คนและต่อมาเพิ่มเติมเป็น 12,000 คน ขณะที่บรรดาทีมกู้ภัยยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง3วันติดต่อกันด้วยหัวใจเปี่ยมไปด้วยความหวังนะครับจะพบเหยื่อกรณี แผ่นดินพิโรธที่ยังคงรักษาลมหายใจไว้ได้นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่านักวิจัย ตอบข้อสงสัยนะครับฝูงนกบินปกตินะหมาหอนระงมก่อนแผ่นดินไหวที่ตุรกีและก็ซีเรีย ฝูง นกบินปกติบินเหนืออาคารต่างๆที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและสุนัขเห่าหอนกันระงมจากนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวทำลายล้างตุรกีและซีเรีย พังหลายเมืองราบเป็นหน้ากองยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดพุ่งเกิน 15,000 รายแล้วนะครับ สถานการณ์ก่อให้เกิด ข้อสงสัยว่ามีความเป็นไปได้เชื่อมโยงเกี่ยวกับบรรดานักวิทยาศาสตร์ที่แจ้งความสงสัย ดังกล่าวผ่านรายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะครับบรรดาผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์อ้างว่ามีสัตว์ มีพฤติกรรมแปลกๆนะครับไม่นานก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง 7.8 และ Aftershock ลูกใหญ่ตามมาขณะที่วอชิงตันโพสต์ไม่ยืนยันคลิปวิดีโออาการแปลกๆของสัตว์แต่แนวคิดที่ว่าสัตว์สามารถตรวจจับแผ่นดินไหวรุนแรงได้ก่อนมนุษย์เป็นทฤษฎีที่โผล่ขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณกาลแล้ว นะครับในขณะที่ไม่ใช่แค่อังกฤษฮะปรากฏว่าเซเลนสกี้ วิ่งปรีเข้าไปเยือนฝรั่งเศสต่อกดดันยุโรปขอเครื่องบินรบกำราบรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนนะครับเดินทางเยือน สหราชอาณาจักรและก็ฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ถูกรัสเซียรุกรานเกือบ1ปีก่อน กดดันพันธมิตรยุโรปขออาวุธเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินขับไล่นะครับในการ เสี่ยงเยือนต่างแดนหนที่2นับตั้งแต่ถูกรุกรานนะครับยูเครนใช้เวลาเต็มที่ด้วยวิธีการต่างๆในกรุงลอนดอนในนั้นก็รวมถึงเข้าเฝ้ากษัตริย์ชาที่3และกล่าวปราศัยต่อสหราชอาณาจักรส่วนการเดินทางเยือนฝรั่งเศส พวกเขาได้พบการประชุมร่วมและก็รับประทานอาหารค่ำกับเอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีของฝรั่งเศสและโอลาฟโซนายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมนี ในขณะที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษก็ไม่ตัดความเป็นไปได้จะมีการจัดส่งเครื่องบินรบให้กับทางฝั่งของยูเครน นายกรัฐมนตรีนะครับของอังกฤษริชีซูเน็กนะครับแห่งสหราชอาณาจักรระบุยังไม่มีอะไร ที่ถูกดึงออกจากโต๊ะในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือค้นหาด้านการทหารที่มอบให้แก่ยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยกระดับส่งเสียงเรียกร้องเกี่ยวกับเครื่องบินรบก่อนหน้าพูดคุยกับผู้นำของ EU เครื่องบินขับไล่สำหรับยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาซูเน็กนะครับกล่าวระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับเซเลนสกี้ซึ่งยืนยันว่าเขาจะร่วมกับการประชุม summit ที่ EU ในบรัสเซลส์อย่างเป็นทางการ ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงสงสัยบอกว่าจีนมีกองทัพ กระจายสอดแนมไปทั่วโลก สหรัฐอเมริกาสงสัยว่าบอลลูนสอดแนมของจีนที่อยู่ใน สหรัฐอเมริกาและถูกยิงตกนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบอลลูนนะครับที่กระจายอยู่ 5 ทวีปทั่วโลก ความเห็นสอดคล้องกับนาโต้ที่ส่งเสียงแสดงความกังวลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวดังกล่าวของปักกิ่งเช่นกัน นะครับ แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ถึงเหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาอาจจะเกิดขึ้นกับทวีปต่างๆทั่วโลกเช่นกันพร้อมกับบอกว่าสหรัฐได้มอบข้อมูลให้แก่พันธมิตรระหว่างที่กำลังประเมินเศษซากต่างๆที่เก็บกู้มาได้นะครับเลขาธิการฝ่ายสื่อสารของทำเนียบขาวนะครับให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One ได้ความจำกัดความของบอลลูนนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบอลลูน นะครับและบอกว่าพวกมันเคยถูกพบเห็นทั่วโลกในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือไทยก็มีการส่งทีมแพทย์ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในตุรกีนะครับท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ 10 องศาเซลเซียสนะครับประเทศไทยจะส่งทีมแพทย์ค้นหากู้ภัยร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือ กู้ภัยนะครับเหตุ แผ่นดินไหวที่ตุรกีใน อุณหภูมิติดลบ 10 องศาเซลเซียสเริ่มออกเดินทางฮะ ค่ำนี้นะครับในขณะที่เกาหลีเหนืออวดแสงยานุภาพ ในช่วงวันครบรอบทหาร 75 ปีของกองทัพ เกาหลีเหนือจัดพิธีเฉลิมฉลอง 75 ปีอย่างเป็นทางการนะครับของกองกำลังอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการขับขนขบวนสวนสนามแสดงแสงยานุภาพทหารโดยคิมจองอึนผู้นำประเทศเป็นประธานในการเฉลิมฉลองนะครับในขณะที่เด็กสหรัฐอเมริกาวัย 9 ขวบสุดเจ๋งฮะจบมัธยมพร้อมกับเรียนต่อมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา เด็กชายชาวอเมริกันวัย 9 ขวบสุดอัจฉริยะไปต่อไม่รอเพื่อนเรียนจบมัธยมปลายและกำลังศึกษาต่อในระดับวิทยาลัยแล้วในขณะที่ออสเตรเลียก็สั่งถอดกล้องวงจรปิดผลิตในจีนนะครับหวั่นเป็นภัยต่อความมั่นคง ออสเตรเลียนะครับสั่งถอดกล้องวงจรปิดที่ผลิตในจีนออกจากหน่วยความมั่นคงหวั่นจะถูกสอดแนมหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงอย่างเป็นทางการ ในขณะที่องค์การอนามัยโลกก็มีการเตือนว่าจับตาไวรัสไข้หวัดนกยกระดับติดต่อทางสัตว์ และสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแล้ว ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะครับเตือนชาวโลกจับตาไวรัส ไข้หวัดนกนะครับสามารถติดต่อมาทางสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้แล้วถือว่าเป็นการยกระดับอีกขั้นที่จะติดต่อได้ถึงคนแม้ตอนนี้ยังเป็นเรื่องยากนะครับที่จะรักษาก็ตาม ในขณะที่สภาของเกาหลีใต้มีการลงมติถอดถอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเส้น นะครับ โศกนาฏกรรมแชอินวอน รัฐสภาของเกาหลีใต้ลงมติถอดถอน รัฐมนตรีมหาดไทยจากความบกพร่องในเหตุโศกนาฏกรรมแทอินวอนซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า150ราย แต่อย่างไรก็ตามจะต้องอยู่ในระหว่างการตีความของ ศาลเป็นเวลาถึง6เดือนเลยทีเดียว เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมตอนนี้ก็ยังคงตึงเครียดว่าจะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ที่ผ่านมานะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดได้เพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพิ่มอีก 0.25% นะครับก่อนหน้านี้ก็เพิ่มอีก 0.75% นะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ประเทศที่ถือครองเงินดอลลาร์สหรัฐต่างต้องขึ้น อัตราดอกเบี้ยตามไปด้วยจากปัญหาอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา การแถลงการอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีโจไบเดนถูกจับตามองว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐจะเป็นเช่นไรซึ่งก็โดยส่วนใหญ่ จนถึงขณะนี้เงินดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าทำให้ทองและราคาน้ำมันนั้นดิ่งลงขอไปฮะแข็งค่า แพงขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามจนถึงขนาดนี้สถานการณ์ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปดีขึ้นฮะแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาวิกฤตในภาพรวมได้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสถานการณ์ในยูเครน ต้องยอมรับว่าเกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจและเราได้เห็นสิ่งหนึ่งที่ตามมาฮะซึ่งมีหลักของมันคือสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธและสงครามพลังงาน สงครามทางการค้าเราคงเห็นเรื่องของการกีดกันทางการค้านะออสเตรเลียก็มีการที่จะถอด กล้องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนอ้างเรื่องของความมั่นคงนะครับสงครามอาวุธตอนนี้เราก็เห็นว่าฝั่งสหภาพยุโรปสนับสนุนให้ยูเครนรบกับรัสเซียอย่างเต็มที่ ที่ผ่านมาองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็มีการส่งกองกำลังเข้าไปทำการรุกอิรักรุกซีเรียรุกอัฟกานิสถานนะครับฝ่ายที่ดันประเทศต่างๆเข้าสู้นะกลับกลายเป็นรัสเซียที่ดันทำการต่อสู้และสิ่งที่เราเห็นตอนนี้สงครามไวรัสกำลังมาอีกแล้วฮะหลังจากที่โควิด -19 เบาบางลงสงครามตัวใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นกลับกลายเป็นไข้หวัดนก ที่ปรากฏว่าติดกับสัตว์ได้ นะครับและองค์การอนามัยโลกได้มีการออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการสงครามพลังงานนะยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ พุ่งสูงขึ้นนะครับแต่การซื้อน้ำมันคราวนี้ไม่ได้เป็นการซื้อน้ำมันโดยใช้เงินดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ละชาติก็ใช้เงินสกุลของตัวเองในการซื้อซึ่งมีประเทศที่เข้าร่วมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาและตะวันออกกลางโดยภาพรวมจนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเร่ง เพื่อจะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธรวมทั้งการถูกตอบโต้ด้วยสงครามพลังงานจึงมีการเร่งปฏิกิริยาเพิ่มมากขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทย พร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป